คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีทักทายสำหรับคนไหนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทีเด็ดวิ่งล่างครับทีเด็ดวิ่งล่างครับไว้ไปเปรียบเทียบกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นี่ครับอีกไม่กี่วันนี้นะครับอีกไม่กี่วันนี้นะครับนี่ก็คือทีเด็ดของเราครับทีเด็ดวิ่งล่างนะครับถ้าใครพลาดคลิปนี้แล้วก็อาจจะเสียใจได้ครับ ถ้า <coughs> ใครพลาดคลิปนี้นะครับนี่แล้วก็สรุปวิ่งล่างให้เลยนะครับ เรามาเริ่มคลิปกันเลยครับ <coughs> สำหรับสูตรของเราก็จะนำเลขหน้าครับเลขหน้า3ตัวของงวดที่แล้วครับเลขหน้า3ตัวของงวดที่แล้วก็คือ5 3 1 9 5 5กับเลขท้าย3ตัวงวดที่แล้วครับก็คือ4 7 6 8 8 9นะครับสำหรับสูตรคำนวณตัวเลขของเรานะครับเราก็จะนำ <coughs> เลขหน้า3ตัวงวดที่แล้วครับเลขหน้า3ตัวงวดที่แล้วกับเลขท้าย3ตัวงวดที่แล้วครับเราก็จะนำมาบวกกันนะครับบวกกันครับนี่เป็นสูตรทีเด็ดวิ่งล่างครับวิ่งล่างครับสูตรทีเด็ดครับสำหรับใครที่อยากจะนำไปเปรียบเทียบกับสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือจะนำไปเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1นี้ก็ได้นะครับ <coughs> ทีเด็ดของเราครับทีเด็ดครับวิ่งล่างครับเราก็จะนำเลขหน้ากับเลขท้ายมาบวกกันครับ4บวก5ครับ4บวก5 4บวก5เท่ากับ9ครับต่อไปครับ7บวก3ครับ7บวก3เท่ากับ10ครับ7บวก3เท่ากับ10ครับต่อไปครับ6บวก1ครับ 6บวก1เท่ากับ7ครับ นี่เป็นสูตรวิ่งล่างของเราครับสูตรวิ่งล่างนะครับ ต่อไปครับ9บวก8ครับ9บวก8เท่ากับ17ครับ ต่อไปครับ5บวก8 5บวก8เท่ากับ13ครับ ต่อไปครับ9 9บวก5เท่ากับ14ครับ9บวก5เท่ากับ14พอเราได้ ตัวเลขที่ ทั้งหมดแล้วครับ6ชุดแล้วครับเราก็จะนำมาบวกกับ เลขล่าง2ตัวครับเลขล่าง2ตัวงวดที่แล้วก็คือ61ครับ เลขล่าง2ตัวงวดที่แล้วก็คือ61ครับ <coughs> เราก็จะนำ9ครับ ตัวเลข9ที่เราทำได้นะครับ9บวก61เท่ากับ9บวก61เท่ากับ70ครับ ต่อไปครับเราก็จะนำ10ครับ10บวก61ครับ เท่ากับ71ครับ ต่อไปครับ เราก็จะนำ7ครับ บวก61บวกเลขล่างงวดที่แล้วครับ7บวก61เท่ากับ68ครับ68ต่อไปครับเราก็จะนำ17ครับ 17 บวก 61 ครับ 17 บวก 61 เท่ากับ 78 ครับ 78 ครับ ต่อไปครับเราก็จะนำ 13 มาบวก 61 ครับ 13 บวก 61 เท่ากับ 74 ครับ ต่อไปครับเราก็จะนำ 14 ครับ มาบวกกับ 61 เลขล่างงวดที่แล้วครับ 14 บวก 61 เท่ากับ 75 ครับ เมื่อเราได้ตัวเลข ทั้ง 6 คู่แล้วเราก็จะนำมาบวกกันอีกครับ นี่คือสูตรวิ่งล่างครับวิ่งล่างทีเด็ดวิ่งล่างนะครับ นี่ก็คือทีเด็ดเลยครับเราเน้นเลยครับ เราก็จะนำ70 ครับ 70 บวกกับ 71 ครับ เดี๋ยวจะตาลายครับขอเปลี่ยนใช้ปากกาอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อความชัดนะครับ 70 เราก็จะนำมาบวกกับ 71 ครับ 70 บวก 71 เท่ากับ 70 บวก 71 เท่ากับ 141 ครับ 141 เราก็จะเอา 141 นี่ครับมาบวกกับ 68 ครับ 68 141 บวก 68 เท่ากับ 209 ครับ 209 ผลลัพธ์ที่ได้ก็ คือ 209 นี่ครับ ต่อไปครับ เราก็จะนำ 78 ครับ 78 <coughs> มาบวกกับ 74 ครับ 78 บวก 74 เท่ากับ 152 ครับ 152 ต่อไปครับเราก็จะนำ 152 นี่ครับมาบวกกับ 75 ครับ 152 บวก 75 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 227 ครับ 227 นี่คือสูตรทีเด็ดล่างของเราครับ 227 ครับ ต่อไปครับเราก็จะนำตัวเลขที่เราทำได้ครับ ตัวเลขที่เราทำได้ครับ ก็คือ 209 ครับ 209 เราก็จะนำมาบวกกับ 227 ครับ 227 ครับ นี่ก็คือเป็นสูตรคำนวณตัวเลขของเอียนวัดป่านะครับ 209 บวก 227 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 436 436 สรุปวิ่งล่างทีเด็ดวิ่งล่างของเอี้ยนวัดป่างวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ครับ ก็คือ เด่น 3 รอง 6 ครับ นี่ก็คือวิ่งล่างครับ วิ่งล่างครับ เด่น 3 รอง 6 ครับ หรือจะเด่น 6 รอง 3 ก็ได้ครับ เด่น 6 รอง 3 ก็ได้ครับ นี่ก็คือสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่าครับ สูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่าทีเด็ดครับ ทีเด็ดวิ่งล่างครับ ทีเด็ดวิ่งล่างนะครับนี่ครับ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ครับ เด่น 3 รอง 6 ครับ เผื่อว่าคนไหนอยากจะนำไปเปรียบเทียบกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 นี้ครับ งวดวันที่ 1 นี้ครับ ก็สามารถนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ครับ ถูกใจก็จัดครับ ขัดใจก็ผ่านครับ นี่ก็เป็นสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่านะครับ เป็นไงครับ ถูกใจกับเจ๊เจ๊เฮียเฮีย พี่พี่ป้าป้าน้าอาหรือพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายหรือเปล่าครับนี่ครับ สำหรับสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่าสูตรต่อไปครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นทีเด็ดครับทีเด็ด3ตัวตรงครับ3ตัวตรงครับ สูตรที่1ครับ3ตัวตรงสูตรที่1นะครับ ถ้าถูกใจก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเผื่อว่าจะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงไปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หรือจะกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ก็ยิ่งดีนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำคลิปนะครับ นี่ครับที่เด็ด ของเอี้ยนวัดป่าครับ วิ่งล่างครับวิ่งล่างครับก็คือ3เด่น3รอง6นะครับ ก่อนจะจบคลิปเราก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ